ครับ สำหรับเมนูมื้อนี้ <coughs> แกงพะแนงหมูครับ หมูสามชั้นครับ ก็เตรียมเนื้อหมู เตรียมเครื่องไว้ให้พร้อมแล้วครับ มะเขือ มะแข้ง ใบมะกรูดครับ พริกแกง กะทิ ตอนนี้ตั้งหม้อแล้วครับ ที่เคี่ยวกะทินะครับ หอมๆ นะครับ แล้วก็เตรียมหั่นหมูไว้ครับเนาะ ครับ ตอนนี้ก็หั่นหมูเป็นชิ้นนะครับ พอดีพอดีงามๆ ตามที่เฮามักแหละครับ มักตอนใหญ่ มักตอนน้อยครับ ตอนนี้กะทิเดือดหอมดีแล้ว เอาพริกแกงใส่แล้วครับ เคี่ยว เคี่ยวอีกครับ คน คนให้พริกแกงมันแตกตัวนะครับ หอมๆ ถ้ามันกะทิมันน้อยก็ เฮาสิเติมน้ำหรือเติมกะทิอีกก็ได้ครับ เนาะ แล้วแต่คนมักนะครับ มักไผมักมัน เฮ็ดสูตรไผสูตรมันครับ ไม่มีสูตรตายตัว ผมเติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วก็ปรุงครับ ใส่เกลือลงไป ใส่น้ำตาลลงไป มักหวานใส่ คันมักหวานก็ใส่หลายๆ ครับ ผมใส่ 5 ช้อนครับ 5 ช้อนชาเด้อ บ่แม่นช้อนโต๊ะครับ ช้อนโต๊ะมันสิหวานโพดครับ คน คน คนครับ เชฟเตาฟืนครับ ใส่ฟืนลุกๆ นี่แหละครับ ครับ ตอนนี้ก็เตรียมมะเขือ มะแข้ง ใบมะกรูดอิหยังเรียบร้อยแล้วครับ เดือด ถ้าเดือดดีแล้วเฮาเบิ่งว่าสิพอใส่หมูได้ยังนะครับ ถ้าเดือดดีแล้วก็เอาหมูใส่ครับ พะแนงหมูสามชั้นนะครับ ใส่มะเขือ ใส่มะแข้งนะครับ พอดีมะแข้ง เห็นมะแข้งมันดกหลายครับ ก็เลยเก็บมา มะเขือก็มีครับ เก็บในสวนนะครับ ซื้อแต่หมู นอกนั้นบ่ได้ซื้อครับ พริก เกลือ เกลือปลาร้าครับ ใบมะกรูด นี่อยู่สวนครับ อ๋อ ปลูกอยู่ปลูกกินครับ นี่ก็ครับ หั่นมะเขือนะครับ เป็นหน่วยละสี่ส่วนนะครับ อันเตรียมไว้เตรียมไว้แช่น้ำเกลือไว้ครับ แช่น้ำเกลือไว้ครับ มะเขือเราสิได้คงความเขียวแกงเสร็จแล้วก็ยังเขียวคือเก่าครับอันนี้ใส่ลงไป ครับ แล้วมะกรูดที่หั่นไว้ก็ใส่ลงไปเสร็จครับเรียบร้อย ตั้งไว้ให้มันหอมๆออกกลิ่นใบมะกรูดซะก่อนนะครับเนาะ ก็ชิมเบิ่งแซ่บแล้วก็